นโยบายทางเศรษฐกิจของรัฐมีสองประเภทนะครับ มีแค่สองประเภทเท่านั้นนะครับที่รัฐจะมาจัดการกับเศรษฐกิจนะครับ อันดับแรกคือนโยบายการเงินนะครับ อันดับสองเราเรียกว่านโยบายการคลังนะครับ นโยบายการเงินเป็นยังไง นโยบายการเงินก็คือเอ่อ การควบคุมนะครับ ปริมาณเงิน นะครับใน ระบบเศรษฐกิจนะครับ ถ้ามันมีปริมาณมาก เกินไปนะครับ เราเรียกว่าเงินเฟ้อนะครับ ถ้าเกิดมีปริมาณที่น้อยนะครับเกินไป เรียกว่าเงินฝืด นะครับ ทีนี้รัฐก็จะ ออกนโยบายพวกนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะมาปรับปริมาณเงินให้มันสมดุลในระบบเศรษฐกิจนะครับ อาจจะปรับให้มันให้มันเฟ้อในปริมาณที่นิดๆนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้นักลงทุนนะครับ ส่วนสองนโยบายการคลังนะครับ นโยบายการคลังพูดง่ายๆคือรายรับ นะครับ แล้วก็รายจ่าย นะครับของ รัฐบาล นะครับ รายรับของรัฐบาลก็เช่น การใช้จ่าย เพื่อประโยชน์ ประชาชน นะครับ เช่นการสร้างสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน เช่นข้อเอ่อ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ของรัฐบาลที่รัฐบาลจะมาใช้จ่ายเพื่อการลงทุน นะครับ เพื่อการลงทุนต่างๆนะครับ ขออภัยอันนี้เป็นรายจ่ายนะครับนี่เป็นรายจ่าย ทีนี้รายรับเป็นยังไง รายรับหลักๆเลยไม่ว่ารัฐบาลกี่ยุคกี่สมัยนะครับ รายรับของรัฐบาลคือการเก็บ ภาษีครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นรายรับที่สำคัญนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นรัฐวิสาหกิจ นะครับ คือการที่รัฐบาลเข้าไปลงทุนในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับ เช่นน้ำมันไฟฟ้า ประปาอะไรเงี้ยนะครับยาสูบอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นรัฐวิสาหกิจ ซึ่งเป็นรายได้หนึ่งของรัฐบาลนะครับ งั้นข้อนี้ตอบข้อสองนะครับ